คนที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ลดคาร์บ ไม่กินขนมงดของหวานทุกชนิดต้องระวัง ลดอะไรบางอย่าง ต้องเพิ่มอะไรเข้าไป มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ช่วงที่ทำ ไอ เอฟ ลดน้ำหนัก ถ้าเรางดขนมของหวานอะไรได้ที่น้ำตาลสูงๆ มันดีค่ะ มันจะทำให้การลดน้ำหนักของเราเร็วขึ้น ลดไขมันสะสมได้ไวขึ้นจริงๆ แต่บางคนลดคาร์บต่ำมากๆ กินข้าววันละสองช้อนโต๊ะอย่างเงี้ย พยายามไม่กินแป้งเลยอย่างเงี้ย ถ้าคุณลดคาร์โบไฮเดรตลง คุณต้องเพิ่มไขมันดีเข้าไป คุณต้อง balance สารอาหารทั้งหมดให้ได้ ห้าหมู่แปดอย่าง คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันดี วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ พรีไบโอติก โปรไบโอติก และไฟเบอร์ คุณต้องกินทั้งหมดให้มัน balance ให้ได้ ผักคุณต้องกินเลย กินผักหลากสี โปรตีนคุณต้องกินจากหลายๆแหล่ง เนื้อสัตว์ต่างๆ จากไข่ จากถั่ว คือกินให้หลากหลายเข้าไว้ เต้าหู้ก็ได้ เทมเป้ก็ได้ คาร์โบไฮเดรต คุณลดน้ำหนักอยู่ แน่นอนหลายๆ คนรู้ว่าต้องลดคาร์บลง คุณแค่เปลี่ยนแหล่งคาร์บ อย่าไปกินจากแป้งขัดสีหลีกเลี่ยง ไปกินจากแหล่งแป้งไม่ขัดสี จากข้าวขาวก็ไปกินข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ ถ้าจะกินต่ำขนาดนั้น คุณต้องเอาไขมันดีเข้ามาแทนที่แหล่งของไขมันดี เช่นอะไร น้ำมันมะกอก น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันมะพร้าว เอ็ม ซี ที oil อะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง กรีกโยเกิร์ต เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กีคือเนยอินเดีย พวกนี้คือแหล่งของไขมันดี คุณต้องกินไขมันดีเพิ่ม ผลไม้ก็ต้องกินบ้าง เลือกกินเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำ เช่นอะไร สตรอเบอรี่ แก้วมังกร แอปเปิ้ล บลูเบอรี่ แบล็คเบอรี่ อะไรพวกนี้ค่ะ กินได้ เราต้องดื่มน้ำให้พอ ฝากแชร์ด้วยนะคะ